ก็ได้จะเห็นอะไรก็ได้
อืม
ก็เล่นเล่นทั้งสองคนก็อึ้งเลย
แล้วจังหวะที่ได้มันจะได้เองเลยเหรอพี่คือเราทำจิตแค่ว่างๆเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ว่างตลอดเวลาทำไมจิตว่างมาถึงได้หมดรู้หมดเห็นหมด แต่ขณะที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาแปลว่าเหตุการณ์นั้นสองคนนั้นคุยต่างๆทำให้พี่ได้ยินไปด้วย กำลังคุยกันแล้วก็พูดถึงพี่ไงว่าพูดถึงพี่จิตพี่รับรู้ขณะที่จิตว่างก็รับรู้สิ่งที่กระทบกับจิต มันก็เกิดญาณรู้ขึ้นมาก็มาถึงมันอยู่ดีก็พิมพ์เข้าไป
อืม
แล้วก็ถึงอึ้งกันจนพี่บอลต้องขอโทรพี่พี่ไม่รับสายอ่ะ เขาควรจะโทรมาถามว่าพี่เล็กรู้ได้ยังไง
เออ
แล้วพี่ก็จะตอบคำเดิมเขาพี่เก่ง ไม่มีอะไรที่พี่ไม่รู้
อืม อืม
นี่ก็แค่พิสูจน์ทำให้สองคนเขาเริ่มตะลึงขึ้นเรื่อยๆว่าใครจริงๆที่เก่งที่สุด
โอ้ยไม่มีใครเขาแข่งกับพี่เล็กหรอก ใครก็จะไปคิดแข่ง เขามอบโล่มอบรางวัลให้ไปตั้งนานแล้วจ้า อืม แต่พี่ต้องทำให้หนูเห็นพี่ให้ได้นะ
พี่ช่วยได้แต่แค่ผู้บอกทาง
โอ้
เรา
ย
ไม่ได้หรอกถ้าจิตเราสกปรก
ก็เนี่ยต้องทำให้มันสะอาดนี่แหละหนูโหยิ่งรู้ว่าเกิดพี่จะไปจริงๆแล้วหนูยิ่งตั้งใจปฏิบัติเลยนะเนี่ย พี่เล็กหนูถามพี่เล็กคำหนึ่งหนูต้องทำสมาธิเลยไหมเนี่ย
ทำสมาธิยังไง
แบบต้องนั่งสมาธิ
จิตว่างก็เป็น ยังไม่เข้าใจคำนี้อยู่ของเรื่องที่ครั้งนะ
ก็เข้าใจว่าพี่เล็กจิตว่าสมาธิแต่เหมือนกับกลัวแบบอยากรีบให้มันเร็ว
นี่ไงความกังวลความวิตกไหมจิตเศร้าหมองไหม
ใช่
สอนอยู่ทุกคำพูดเลยว่าอย่ากังวลอย่าวิตกอย่ากลัวสิ่งใด และจะรู้หมดเห็นหมดได้หมด ถึงอรหันต์ด้วย ก็แค่ทดสอบใจแล้วก็หวั่นไหวแล้วล่ะ
ก็หนูกลัวพี่ตายนี่
ได้ยินอะไรมาก็หวั่นไหวความตายเป็นของธรรมดาตายก่อนตายตอนนี้ตายตอนหลังมันต่างกันตรงไหน
อืม
เราอ่ะมันมีแต่ว่าตายตอนนี้หนูก็ยังไม่ถึงนะอ้าวก็เพราะเรากลัวความสุขตัวเองอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงหรอก เขาต้องละอารมณ์ปล่อยพี่บอกทางถึงอรหันต์ไปแล้วทำเพื่อเกิดจากเขาเองคนแต่ถามอะไรที่มัน ไม่ฉลาด
แต่หนูว่าเก็บอันที่พี่สอนอันนี้ไว้เนี่ยแหละว่าเออมันเป็นทางที่ง่ายที่สุดแล้วที่พี่สอน แต่อย่างน้อยถ้ามันถึงได้ใกล้ที่พี่ที่สุดก่อนพี่ไปมันก็อุ่นใจใช่ไหมล่ะ หนูรู้ว่ามันต้องตัดอารมณ์นี้ให้ได้แต่ว่ามันติดอะเอาพูดจริงๆนะหนูยังกลัวพี่ตายมากกว่ากลัวพ่อหนูตายเลยนะเนี่ย <laughs> จริง
หมอเบียร์เขียนว่าอะไรวะ ถ้าจิตทำลายผู้รู้แล้วจิตจะรวมกลายเป็นเพียงแค่ธาตุรู้ รู้สักแต่ว่ารู้ และรอจิตหมดขันธ์ห้า แล้วจิตจะไปนิพพานเลยไหมครับก็ไปคำตอบนี้จะถามมาอีก จิตหมดขันธ์ห้ามันก็ไปแล้วแต่ถึงตรงนั้นมันจะไม่มีอะไรแม้จิตเหลือที่สมรากายก็ถูกไง
ก็เขาเห็น
มันจะมีได้ไงเมื่อมันสิ้นสักกายทิฏฐิแล้ว
ก็เขาเห็นฝั่งหลวงพ่อเรามีอธิสมานกายไงพี่
ฮะ
ก็เขาเห็นว่าเหมือนกับฝั่งหลวงพ่อเรามีอธิสมานกายเขาเลยงงว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันต้องมีหรือไม่มีหรือมันเป็นอันเดียวกันอย่างเงี้ย
จิตที่อยู่เหนือไตรลักษณ์จะมีก็ได้มีเหมือนไม่มีไงยังไม่เข้าใจคำนี้อีกกูอยากพี่พูดอะไร
อืม เหมือนที่พี่บอกว่าถ้าเกิด
มีจิตมีเหมือนไม่มีแม้ที่สมากายมีเหมือนไม่มีแปลว่ามันอยู่เหนือไตรลักษณ์
อืมฮึ
ท่านจึงทรงจิตอยู่กับความเข้าใจนี้และเมื่อดับขันธ์เมื่อขันธ์ดับ จิตจะรวมกับโลกธาตุเข้าพระนิพพานก็ถูกไง แต่สงสัยคือที่หลวงพ่อบอกว่าสุดท้ายจะเหลือจิตหรืออธิสมากายแล้วไปพระนิพพานก็ถูกไง
ก็เขางงไงว่า
ก็จิตมัน ต้องงงทำไมอ่ะถ้าพี่แยกกายแยกจิตเราให้เราออกไปสองแยกสองด้านอันนี้กายอันนี้จิต ถามจริงอ่ะ ไอ้กายเนี่ยมันเราหรือว่าไม่ใช่เราก็ไม่ใช่เราไอ้และที่เราคือดวงจิต แต่ดวงจิตเมื่อสิ้นสักกายทิฏฐิแล้ว มันก็เลยมีกายเหมือนไม่มีกายมีจิตเหมือนไม่มีจิตเพราะมันไม่มีอารมณ์คิดเกาะยึด
อืมฮึ
เห็นไหมก็ตรงกับที่หลวงพี่บอกว่าจะเหลือจิตและสมากายแล้วไปพระนิพพานจะเสมือนมีอะไรอยู่ หรือที่พี่บอกว่ามีเหมือนไม่มีไงยังไม่เข้าใจอย่างนี้พี่เห็นต้นหมอเพถามพี่ก็เข้าใจละ
อืมอืมอืม อืมฮึ
เลยอยากถามตรงนี้ครับสองสิ่งนี้อันเดียวกันอย่างไรผมบรรจบไม่ลงครับ บรรจบลงได้ไงก็เราตีไม่เข้าถึงความหมายของนิพพานถ้าตีไม่เข้าใจความหมายของ อารมณ์พระนิพพานอารมณ์ของสุดท้าย พี่บอกแล้วพี่เคยแต่อารมณ์นี้ สิ่งที่ต้องอิงอาศัยสิ่งหนึ่งอยู่มันถึงทุกข์แต่ธาตุรู้มันไม่ต้องอาศัยอะไรเมื่อไม่อาศัยอะไรมันจึงเป็นตัวดวงจิต
อืม
ดวงจิตที่จริงๆคิดไม่เป็น แต่เชื่อเป็น อาจารย์อย่างถ้ามันคิดเป็นมันจะคิดทำชั่วไหม
อืมอ๋อ
คิดให้ตัวเองไปลงนรกไหม
ใช่เพราะไอ้ความคิดนี่มันมีอยู่ในขันธ์ห้ามันไม่ได้มีอยู่ในจิตใช่ไหม อื
ไปปลูกฝังให้มันเชื่อมันเชื่อหมด
ม
เข้าใจยัง
อืม อืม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  มัน
จิตจะถามจะบอกความหมายว่าจิตคิดไม่เป็นก็ไม่ใช่แต่จิตมันเชื่อ
อ่า
เราสอนให้มันเชื่ออะไรล่ะ
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วพี่หนูถามพี่หน่อยว่าอันเนี้ยคือหนูว่ายังไม่แบบไม่ได้เข้าถึงของหมอเบียร์นะแต่ว่าหนูเคยจำได้ว่าพี่เคยอธิบายหนูไว้ว่าเหมือนบนพระนิพพานอ่ะจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้าคนขึ้นไปหาท่านแล้วด้วยความที่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นต้องเป็นสมมุติท่านก็อิงอาศัยสมมุติคือเอาเป็นอธิสมานกายในการที่แสดงตัวตนให้เขาเห็นว่ามีวิมานอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ท่านจะอยู่ในที่มีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหม
อืม อืม ใช่
มันก็เลยเป็นว่าหมอสายผ้าป่าที่ตัดทั้งหมดก็เหมือนกับการอยู่โดยที่ไม่มี ถูกไหมพี่
แน่
อ๋อ
ใช่
อันนี้มันก็เป็นเหมือนคันที่เขาเคยเถียงเถียงกันไหมว่านิพพานศูนย์กับไม่ศูนย์อย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม ใช่
อื
แต่ตอนที่จิตที่ท่านรู้ที่พี่เข้าไปแตะต้องอ่ะพี่เห็นวิมานแห่งพระนิพพานหมดเลยเข้าใจความหมายไหม
ม เข้าใจ
พี่ถึงร้องอ๋อว่าอ๋อมันเหนือไตรลักษณ์สิ่งนี้จะปรากฏมีเหมือนไม่มีจะพี่จะให้มีเมื่อไหร่ก็ได้
อืมหืม
พี่สามารถกลับมาเจอเราแบบร่างมนุษย์ยังได้เลยพี่จะบอกให้
อืม
ถ้าพี่ไปแล้วถ้าพี่จะคิดขนาดนั้นนะขนาดที่ว่า เอ๊ะเราลงไปเป็นร่างมนุษย์ไปยืนเคาะประตูหน้าบ้านพี่ก็ทำได้
พี่สัญญาแล้วนะ
แต่พี่จะทำเพื่ออะไร
อ้าวก็ทำเพื่อมาสอนหนูไง
มันไร้สาระ แต่ถ้าถามว่าความเป็นไปได้พี่กลับมาได้ไหมกลับมาได้
ถ้า โอ้ใช่พี่พระพุทธองค์ยังกลับมาได้เลยเนาะถูกไหม
แต่ว่า แต่มันถึงอรหันต์การที่จะกลับมามันต้องมีเหตุที่คนนั้นจะต้องบรรลุธรรม
อืม
เขาไม่ได้ลงมาเพื่อที่ว่ามาแค่มาสงเคราะห์แต่มันต้องเกิดประโยชน์ด้วยถ้าลงมาแล้วไม่เกิดประโยชน์ท่านก็จะอย่างรู้ไม่ลงมาไง
อืม
แต่เราไม่เข้าใจอย่างเนี้ยฮะ พี่ถึงว่าหมอเบียร์ถามอะไรในสิ่งที่ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
ว่าอะไรคือธาตุรู้เพราะที่เขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ไปเจอแบบพี่ พระพุทธองค์พาที่ไปสัมผัสอารมณ์พระนิพพานมาแล้วและอารมณ์อรหันต์ตอนที่ว่า
อืม
ที่ถึงเห็นว่า จิตของเรายังอาศัยอีกจิตหนึ่งเราถึงไม่สามารถพ้นได้จิตมันจะเป็นอิสระของมันเหมือนกับจิตเหมือนกับธาตุรู้ที่เป็นอิสระจิตก็คือจิตไม่เป็นหรอก แต่มันเชื่อเป็น
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ
แล้วพี่จะต้องไปงงคำสอนมาเพราะคำสอนเนี้ยมันลึกซึ้งจนที่พวกเราไม่สามารถเข้าใจแต่ละสายเราถึงแบบว่าเอ๊ะทำไมสายนี้สอนอย่างนี้ทำไมสายนี้สอนอย่างนี้ต้องขึ้นไปเห็นแบบพี่สิ
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูอ่ะไอ้คำถามเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเข้าใจถูกไหม
อืม
แต่ทำไปมันถึงเอง
ใช่ มันอธิบายยากเข้าใจไหมไม่รู้พี่จะอธิบายยังไงแต่พี่รู้
อืม มันต้องเป็นอารมณ์ที่ไปสัมผัสมาแบบพี่เล็กถึงจะเข้าใจได้
ว่า อืมใช่
แต่จะอธิบายอารมณ์นี้ให้คนที่ไม่เคยสัมผัสเลยเข้าใจอ่ะมันยากถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
พระพุทธองค์เคยให้พี่เข้าไปอารมณ์พระนิพพานแล้วโอ้โห
หนูจำได้ที่พี่เคยเล่าให้ฟัง
คุณมหาโอ้โหสงบสุขจริงๆใครบอกว่าสุขวันนิพพานไม่มีพี่เอาหัวไปประกัน
แวบหนึ่ง
ใครบอกว่านิพพานมันยับข้างบนไม่มีอสิมากายไม่มีพี่เอาหัวไปประกัน มีหมด แต่พี่จะทำให้มีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
แต่มันจะใช้แค่ขณะปัจจุบันที่พี่เคยพูดไว้อารมณ์บนพระนิพพานนะเขาใช้แค่ขณะปัจจุบัน ไม่ได้พร่ำเพรื่อนั่งทำให้วิมานปรากฏอยู่อย่างนั้นทำให้อธิธรรมกายปรากฏอย่างนั้นแต่มันปรากฏตามจิตคนที่สื่อมาสมมติว่าพี่หน่อยขึ้นไปกราบท่านท่านก็ปรากฏ
อืม อ่า
ทั้งเห็นทั้งวิมานบนนิพพานหมดเลยนะแต่ไม่ใช่ไม่บอกให้ เพราะพี่ถึงพูดว่าแสดงสมมติเพื่อสมมุติ
อืมอืมอืม
เพราะเคยขึ้นมาแล้วถ้าท่านไม่แสดงอย่างนี้พวกเธอก็จะไม่เชื่อว่านิพพานมีจริง
อืมหนูเคยฟังอันนี้เข้าใจเข้าใจอืมแต่
เข้าใจยัง เหมือนพี่
คำว่ามีณปัจจุบันขณะนี่คือมันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อมีคนขึ้นไปหาท่านถึงปรากฏมี
ตอนหลังพี่ถึงรู้ ใช่
อืม
ถึงไม่มีคนไม่ขึ้นไปหาท่านก็ทำให้ปรากฏมีได้เหมือนพี่อ่ะพี่เข้าใจละพี่เข้าใจหมดละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเกิดเป็นพี่บอกว่าเราแสดงสิ่งนี้ปรากฏแล้วเราก็ไปเดินเล่นบนพระนิพพานเดินดูนู่นดูนี่เดินได้แต่มันจะเดินไม่ได้
อืม
เพราะบทพี่ไม่เอาละภาพก็หายหมดจิตพี่ก็กลับไปดวงจิต ที่สงบนอนเนื่องนอนนิ่งละ
อืม อืม
เข้าใจอย่างคราวนี้
เข้าใจแล้วจ้ะ
ใครบอกอธิธรรมกายไม่มี แต่มันเป็นเรื่องกายที่สั่งได้ดังแก้วสารพัดนึกเข้าใจไหม
อืม อืม
แล้วดวงจิตบริหารได้ยินหมดรู้หมด จิตไวยิ่งกว่าอะไรพวกเราจะขึ้นมากราบท่านรู้ทันทีท่านก็ปรากฏนั่งละ
อืม อืม
เห็นไหมสายพระป่าเขาเลยสอนอีกแบบหนึ่ง
อืมถ้าเกิดว่ามีแต่ว่า เขาเรียกอะไรพี่ ไอความรู้แต่ละหลายๆสายเงี้ยพอเรามาปุ๊บแล้วมันก็เลยจะกลายเป็นวิจิกิจฉาที่มันเลยทำให้จิตหมอเบียร์ ไม่ฟันธงลงไปได้ถูกไหม เหมือนกับหมอเขากลายมาเป็นติดอยู่ตรงนี้
ถูก
อืม
แต่แล้วที่บอกสุดท้ายจะเหลือจิตและทิสมากายแล้วไปพระนิพพานอันนี้คือความจริง จะเสมือนมีอะไรอยู่มีแต่ถ้าหมอเบียร์เห็นตรงเนี้ยไม่ชัดเท่าไหร่จริงๆอ่ะหลวงพี่จะพูดคำว่า
อืม
มีเหมือนไม่มี
อืม
มีเสมือนไม่มี
อืม
มีจิตเสมือนไม่มีจิตมีอธิสมากายเสมือนไม่มีอธิสมากาย เพราะซึ่งการเกาะยึดแล้ว
อืม พี่เล็กและอันหลังสุดเลยอะที่หนูส่งให้พี่อ่ะนั่นคือ ที่หมอเบียร์เขาฝันถึงหลวงพี่แต่เขาอะตีไม่ออกว่าหลวงพี่อ่ะ หมายถึงอะไรเขาบอกว่าฝากพี่นิถามพี่เล็กหน่อยเผื่อพี่เล็กจะรู้
ถามว่าอะไร
อันที่หลังที่หนูส่งไปหลังสุดอะ ที่ว่าผมฝัน
อ๋อที่พี่หนุ่มครับเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ล่างสุดล่างรูปผู้หญิงคนนี้อีก ที่ว่าผมฝันเห็นหลวงพ่อมาบอก
อ๋อท่านมาพาไปห้องห้องหนึ่งบอกว่าเจริญกรรมฐานในห้องนี้
อ่า
และจนวางจิตได้ค่ะจะได้หลุดตื่นมางงเลยครับก็จะได้หลุดไงเพราะเขาไม่หลุดไง
เขาเหมือนกับว่าอยากรู้ว่าหลวงพี่สื่ออะไรหรือตีความหมายเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้หลวงพี่สอนหลวงพี่ชี้ทางให้แล้วยังไม่เห็นเหรอจนท่านบอกว่าคำว่าวางจิต
อืมวางจิตได้
วางจิตว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ทำไมพวกนี้สอนยาก
เอาเขาไม่ฉลาดเหมือนพี่นี่
ถ้ายังมีผู้รู้ว่าจิตเป็นเราเป็นของเราเป็นไปนิพพานได้ยังไง
อืม
ฮะ แล้วพี่พูดว่าจิตคือเราอันนี้พี่ไม่เถียงอันนี้พูดตามสมมุติแต่เราไปก่อนยึดว่าจิตเป็นเรามันจะไปนิพพานยังไงเพราะมันมีผู้รู้กับสิ่งถูกรู้
อื
เฮ้ยเราพูดยังไงอะ
ม เอานี่ขนาดศิษย์เอกอะเนี่ยหมอเบียร์
นี่อัดอยู่ป่ะเนี่ย
ฮะก็ยังไม่ได้อ่านว่าพี่เล็กจะสอนพรุ่งนี้ไง
นี่มันกลายเป็นสอนไปแล้วในตัวแล้วเนี่ยที่บอกทำไมพี่เกิดเลย ถ้ามีผู้รู้แล้วรู้ว่าจิตนี้เป็นเราพี่ถามเราจะไปนิพพานยังไงเพราะมันแยกไม่ขาด
อืมฮึ
พอแยกขาดแล้วจิตกับเรามันไม่มีพอไม่มีจิตก็เป็นจิตกายก็เป็นกายเราก็เป็นเราในส่วนของขันธ์ห้าเราก็เป็นเราในส่วนของจิตก็แต่ยัง
อืมฮึ
แต่พอไม่วางก็จะคิดแต่ว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราเราคือดวงจิตแต่เราคือดวงจิตมันไปรู้ว่าเราว่าจิตนี้เป็นเราอีกไหมรู้
อืมฮึ
พอรู้แล้วยึดจิตเป็นเราไหม
ยึด
รู้แล้วจะทำลายสักกายทิฏฐิยังไงอ่ะ
เออมันก็ยึดจิตเป็นเราอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดหลวงพี่
พี่ถึงเหนื่อยไง
แต่ถ้าเกิดหลวงพี่ไม่ยกตัวอย่างให้เรารู้ว่าเราคือจิตคนก็จะงงอีกว่าอ้าวแล้วตกลงเราเป็นอะไรวะอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ อย่างนั้นมันจะรู้สมมุติเพื่อมาตีความหมายแตกว่าเพราะเธอมีสักกายทิฏฐิก่อว่าจิตเป็นเราอยู่
อืม อื
ก็แค่ปล่อยเองปล่อยว่าจิตมันจะเป็นเราก็เป็นเราแยกออกไปอยู่นู้นก็ใช่เรื่องของมันไง
ม อืม
แต่อย่างจิตมันถึงเป็นอิสระ
อ่า
ถึงสามารถทำลายสักกายทิฏฐิได้ขาด
อืม
ทำไมครูบาอาจารย์ถึงพูดว่าถึงพูดว่าจิตเป็นอนัตตาก็เพราะเหตุนี้ไงก็มันอย่างนั้นมันก็ไม่ยอมปล่อยไง
อืม ใช่ใช่ถ้าไม่เป็นอนัตตามันก็จะรู้สึกว่าจิตเป็นเราอยู่อย่างนั้น
อ้าว พอจิตเป็นเราอยู่ไง
ถ้าไปเอาตัวนี้มา
ไอ้ความคิดที่ไปคิดว่าจิตเป็นเราอ่ะมันใคร
อืม
มันใช่เราไหมเอาไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เราไปคิดว่าจิตเป็นเรา ยังไม่เข้าใจประโยคนี้อีก
อืม
นี่กำลังเอาสิ่งความคิดตัวนี้ที่มันคือขันธ์ห้า ไปคิดว่าจิตเป็นเรา
โอ้โห เฮ้ยพี่แต่คำนี้มันละเอียดลึกมันละเอียดมันความหมายลึกซึ้งเลยนะ
เข้าใจยัง
เอาอันที่ไม่ใช่เราเสือกไปคิดว่าอันนี้เป็นเรา เออเพราะความคิดมันเป็นของขันธ์ห้า แต่ดันไปเชื่อมันว่าอันเนี้ยมันคือเรา โอ้
ชัดหรือยังคราวนี้
สุดยอดเลยนะพี่เล็ก
เดี๋ยวพี่ถึงบอกว่าพี่ไปแล้วไงหลวงพ่อผมไม่สอนเลยพวกมนุษย์พวกนี้ละไม่เอาละ
พี่ เฮ้ยทำไมพี่คิดได้วะเนี่ย เออ
คนจะคิดว่าต้องเคยแตะอารมณ์พระนิพพานเท่านั้น แตะมาแล้วพี่ถึงรู้แล้วไง เพราะตอนที่ออกไปตรงนั้นน่ะจิตพี่เป็นธาตุรู้ที่รวมกับธรรมชาติจริงๆพี่ถึงพอแยกออกไปปุ๊บพี่ถึงคิดรู้ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา
อืม
เอาชิบหายแล้วกูไปยึดจิตอีกว่าจิตเป็นอนัตตาคือไปเกาะเข้าทั้งที่ว่าจริงๆอ่ะจิตก็เป็นอนัตตาพี่ถึงพูดว่ามีเสมือนไม่มี
อืมอืมอืมแต่ถ้าเกิด
จิตก็คือเราเสมือนไม่มีไม่ใช่เรา
อืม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 
ชัดอย่างตอนนี้
ชัดแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้บอกอะไรให้เราเลยตั้งแต่ต้นเหมือนกับว่ารู้ว่าเอ้ยว่าเราเป็นอะไรเราก็จะเหมือนกับเคว้งอย่างนะเพราะคนเราเหมือนกับมันไม่มีรูปให้เห็นหรือไม่มีอะไรให้ยึดเลยสักอย่างเนี่ย มันก็
ใช่ท่านจะแสดงให้เรารู้ล่ะ
ใช่ใช่อืม
อย่าง
มันต้องยกตัวหนึ่ง
พอเราไปเป็นพอเราจริงๆพอเราไปเป็นจิตดวงนั้นปุ๊บอะ มันสิ้นสักกายทิฏฐิที่จะเกาะคิดว่าจิตคือจิตแล้วมันไม่ได้เกาะอะไรแล้วว่าจิตคือจิต อธิมากายคืออธิสมากายมันไม่มี คำว่าไม่มีคืออารมณ์เกาะยึดไม่มีเหลือแล้วเข้าใจความหมายไหม
อืมฮึ
เหลือแต่ตัวตนของจิตเฉยๆที่มันเด่นดวงของมันเฉยๆสงบของมันเฉยๆมีความมีสุขก็มีสุขในจิตของมันโดยไม่อิงอาศัยอะไร
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าแดนสวรรค์น่ะสนุกกว่าแดนพระนิพพานเขาไม่ไปพระนิพพานกันหรอกแต่เพราะแดนพระนิพพานมันสุขกว่าแดนสวรรค์นี่พี่จะบอกให้
อืมฮึ
มันมีทุกอย่างใครบอกไม่มีพี่ก็เอาหัวไปประกันแต่คำว่าเรารู้สมมุติแล้วว่ามันมี แต่พระที่ถึงบอกว่าพี่จะเดินเล่นบนพระนิพพานก็ได้พี่จะเดินในแถวกี่แถวก็ได้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อบอก
อืมฮึ
ถ้าพี่อยากจะเล่น
อืม
เพราะเราไปเนี่ยมันเหลือจริยาของจิตอยู่
อืม
เข้าใจยัง
มันไม่ได้หมดความที่เป็นเราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จิตเดิมที่เราเคยเป็นยังไงมันไม่ได้หมดไปใช่ไหมพี่เล็ก
ไม่ได้หมดไปจริยาของจิตก็ยังอยู่รู้ว่าสิ่งนี้คือความสุขก็รู้
อ
รู้สิ่งนี้คือความสวยืงามก็รู้อยู่
ม
รู้ว่าอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยรู้หมดพระบนพระนิพพานรู้หมดเข้าใจไหม
อืมเราจะไปกราบใครเราก็ไปหาเหมือนที่เราเคยคิดว่าเราอยากจะไปหาแล้วก็ไปกราบท่านอย่างนั้นได้ใช่ไหมพี่
ได้ทำไมจะมันพี่อยู่บนนิพพานพี่จะไป อยากไปเจอพบพระองค์พี่ก็ไปได้ ทำไมจะไม่มีตรงไหน
อืมฮึ
แต่เพียงอุบายธรรมของสายป่าต้องการสอนอย่างนี้เข้าใจไหมให้ตัดตอน
อืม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 
หลวงพี่ก็สอนแต่หลวงพี่บอกให้วางมันซะวางจิตวางจิตพูดอยู่ถึงกี่ทีละ
อืมอืม
อย่างถ้ามีปีไม้เนี่ยพี่เคาะโอ้คนเราแรงๆอะไร วางแล้วที่พี่ไม่ได้พูดประโยชน์ในครั้งแรกนะพี่บอกมาตั้งหลายปีแล้วพูดขนาดนี้พี่ก็พูด
ใช่ อืมฮึ อืม
เห็นไหมปัญญาพี่ยังไม่บรรลุอรหันต์เป็นไปได้ยังไง
<chuckles> โอ้ยเขาเอาไว้พี่ไว้สอนน้องๆแค่นั้นแหละ อืม
แล้วทำไมหลวงพ่อถึงเรียกพี่หน่อยขึ้นไปแล้วหลวงพ่อก็พูดพี่หน่อยด้วยนะ
อืม
หลังจากที่พี่เธอไปแล้วเธอต้องทำแทนที่เธอ
อื
หลวงพ่อเป็นคนบอกพี่หน่อยไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวรู้เองว่าเธอต้องทำอะไรเธอไม่ต้องรู้ตอนนี้เดี๋ยวพี่เธอก็บอกเธอเอง แต่พี่ก็บอกไปแล้วตอนนี้พี่หน่อยเบอร์พี่เราต้องทำเราไม่ต้องไปตอบว่าเราต้องมีหน้าที่อะไรเดี๋ยวก็รู้เอง
อืม
ทำแบบปล่อยวางทำแบบไม่ได้มียึดอะไร
อืม
ทำไปแล้วก็รอขันธ์ห้าดับกันนะไม่เห็นต้องคิดอะไรเดี๋ยวก็ไปจากมันละ
พี่เล็กแล้วหนูนี่ต้องไปอยู่รอตอนพี่หน่อยสอนอีกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไง
แล้วหนูไปตอนพร้อมพี่เลยไม่ได้
ไม่ได้ เพราะปัญญาเราไม่คงที่ พี่บอกว่าพี่เริ่มวางมันแล้วเริ่มเห็นเส้นทางหมดแล้วเข้าใจเรื่องของกระบวนการของจิตละ นี่แหละเขาเรียกว่า รู้ขบวนการ รู้เห็นจิตทำอะไร นี่แหละพี่เข้าลึกกับพวกเราเยอะ พี่รู้ว่ากระบวนการของมันลึกกับพวกเราขนาดนี้
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เห็นไหม แล้วเราไปทุกข์อะไรกับจิตตรงนี้ล่ะ ไปทุกข์อะไรกับผู้รู้อีกไม่เห็นต้องทุกข์อะไรก็แค่วางก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้ต้องพี่ต้องไปคิดอะไร หรือต้องไปให้ควรทำอะไรเพียงแต่รักษามันรักษาสิ่งที่มันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเรื่องจิตเรื่อง
อืม
เพราะตัวที่พี่ต้องการเพราะตัวสุดท้ายที่ต้องการทำลายจริงๆคือละทำลายสักกายะ ประธานที่ตายไปด้วย ทำไมตัวถึงตัวประธานตัวนั้นน่ะมันอยู่ ตอนทำลายสักกายทิฏฐิไปเลยตัวสุดท้าย ประธานถึงสิ้นไป
อืม
อุปทานแปลว่าทุกอย่างล้วนสร้างให้มี แต่พระนิพพานทุกอย่างล้วนไม่มี
อืม
ตรงข้ามกันไหม
ตรงข้ามกันเลยอยู่คนละฝั่งกันเลย
เห็นไหมมันแยกออกที่เห็นอย่างนี้ ด้านหนึ่งบอกให้มีด้านหนึ่งบอกว่ามี ถ้าเธอเข้าสู่ความว่ามีเธอก็อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเธอเข้าไปเห็นความไม่มีเธอก็อยู่ไปอยู่ในปฏิภาณละ เห็นไหม
อืม
แปลว่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกว่ามีแล้ว ซึ่งแค่นี้เองแต่นิพพานก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นเนี่ย นิพพานก็อยู่ของมันเป็นปกติ อธิสมากายก็อยู่เป็นปกติ จิตก็เป็นปกติ แต่มันสิ้นความว่างแห่งกิเลสการก่อยึดมันไม่มีมันเลยเหมือนเลยมีเหมือนไม่มี
อืม
เฮ้ยเหนื่อยจริงเลย
แล้วพรุ่งนี้สอนได้อย่างนี้ไหมเนี่ย
แล้ว ก็ถือว่าผ่านไปแล้วก็จบไปแล้วไม่พูดละ
อ้าวพรุ่งนี้บอกหมอเบียร์ว่าพี่เล็กเป็นคนบอกว่าพรุ่งนี้อัดพรุ่งนี้
เนี่ยไลน์ไปบอกหมอเบียร์โอ้โหเมื่อกี้หนูไม่ได้อ่านจบพอดีพี่เล็กสอนใหม่โอ้โหยากละ ไลน์ไปบอกเลย
พี่
พี่เล็กบอกว่าแล้วบอกว่าไม่รู้ที่พี่เล็กจะสอนได้อย่างนี้ไหมบอกกันเถอะ
พี่เล็ก
พี่เล็กเจอความรู้หนูไปแล้วพี่เล็กเราไลน์ไปบอกกันกระตุ้นเขาหน่อย พี่เล็กสอนเกินความรู้หนูมหาศาลเลย
นี่พี่แล้วตอนที่พี่ไม่อยู่อ่ะพี่จะให้เขาเมตตาหนูไหมเนี่ยพี่ให้หนูบอกว่าอย่างนี้
ที่ทิ้งสิ่งที่พวกเราอยากรู้กันแล้ว
<sighs>
แล้วเราก็เข้าใจกัน วันหนึ่งที่เราปล่อยวางจริงๆมันก็ปล่อยได้เห็นเราเพียง ที่ถึงไม่มีจิตเคลื่อนจะเคลื่อนไปไหนอ่ะเคลื่อนมันก็มันว่างเปล่าทั้งหมดแล้วมันเห็นถึงตัวสุดท้ายตัวนี้แล้ว ที่ถึงทำนอารมณ์จิตเยี่ยงอรหันต์ไปแล้วที่ตายที่ไปอรหันต์
อืม
นี่แหละตอนนี้เราเริ่มเข้าใจเลยใช่ไหม
เริ่มเข้าใจพี่เล็กหนูถามคำหนึ่งหนูว่าส่งเทปที่พี่เล็กสอนไอ้สามบทหลังเนี่ยให้พี่ฝนด้วยได้ไหม
ได้ทำไมไม่ได้แต่อยู่ที่มันจะฟังหรือไม่ฟังส่งได้พี่ไม่เคยห้าม
อืม หนูก็อยากให้พี่ฝนเขารู้เขานั่นได้ด้วยอ่ะ อืม
ไม่ได้ห้ามส่งได้ แล้วจะส่งให้ใครพี่ไม่เคยห้ามเพราะมันไม่ใช่ธรรมของพี่เป็นของพระเจ้าบอกต่อ แต่มันเป็นทางสั้น
ใช่ใช่หนูคิดหนูเชื่ออันที่พี่บอกว่าสั้นที่สุดนี่แหละแล้วหนูจะเร่งปฏิบัติให้ได้เลยก่อนพี่จะไป
มีอะไรที่เราให้เร่งไม่มีเรื่องให้มีแต่เรื่องของให้วางกันเลย
ก็ความชั่วของหนูไงหนูก็ต้องดูจิตหนูไม่ให้มันไปคิดชั่วทำชั่วอะไรอีกเนี่ย
แต่ว่ายังทำอยู่
มันก็ต้องเขาเรียกไอ้เขาโอ้ยหนูบอกกับพี่ไม่ถูกแต่หนูมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันดีทุกอย่างแล้วมันก็ต้องเห็นผลที่ขึ้นมาสิ แสดงว่าจิตหนูมันก็ยังไม่สงบที่ว่ามันจะนิ่งแล้ววางได้ทั้งหมด
ตอนที่จิตเราเคลื่อนแล้วยังไม่รู้ตัว
พี่เล็กหนูเคยรู้ตัวสักทีไหม หนูบอกแล้วว่าหนูทำหนูได้อะไรทุกอย่างได้มาเพราะพี่หมดแล้วพี่จะไม่ให้หนูหวั่นไหวการพี่จะไปได้ยังไง
เขาบอกว่าไงที่ไม่ตอบมาเบียร์โอ้โหพี่เล็กสอนตั้งขนาดนี้อึ้งเลย
พี่ต้องสงสารมันมันโง่
ดีที่หมอเบียร์ถามบอกไงที่ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้จะอธิบายยังไงพออธิบายมันก็ชัด
นี่แหละเดี๋ยวพอพี่หลับไปพรุ่งนี้พี่ตื่นพี่จะอธิบายได้ลึกซึ้งละเอียดกว่านี้เยอะ
แต่อันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่พี่อธิบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะชัดลึกซึ้งเหมือนพ่ออาหารมาคุยเองเลย
อืม
ก็คือเขาเป็นองค์ประกอบเอง แต่ใช้อารมณ์ของพี่เป็นตัวแต่ง ให้มีอรรถรสแค่นั้นนะ
ไอ้ที่ด่าหนูโง่นี่พี่ใช่ไหม
ปรุงแต่งให้มีอรรถรสในทางธรรม โอ้โหจริงๆที่ไม่ได้ยินไม่ได้ต้องถามท่านเลยนะทั้งหมดที่พี่ก็ร้องอ๋อแล้วมันก็ไปเห็น จิตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็มันเห็นกระบวนการของมันทั้งหมดเลย
โห
ทำไมพี่ต้องอธิบายคนมนุษย์ประเทศเราอีกมีอีกเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะพี่แอมก็พี่แอมอ่ะที่พี่แอมบอกหนูไงว่าพี่อยากได้สักคำที่พระพุทธองค์ตรัสแล้วตรงใจหนูเลยบอกว่าพี่แอมหนูไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยเพราะหนูรู้ว่าถ้าพระพุทธองค์ตรัสกับหนูปุ๊บหนูต้องถามพระพุทธองค์ว่าแล้วยังไงต่อเจ้าคะ แบบที่บอกกับพี่เล็กหนูต้องถามว่าแล้วยังไงต่อคะ อืม
เพราะพี่พูดชัดแล้วไงว่าถ้าจิตกับกายแยกกันมันจะมีตัวที่ไปบอกว่าจิตเป็นของเรามันไม่มี จิตมันก็เป็นจิตเข้าใจยัง
อืมหืม
นั่นแหละเขาความหมายจิตในอนัตตาของสายพระป่า
อืม
แต่พวกเราไม่เข้าใจความลึกซึ้งของธรรมแค่นั้นเอง หลวงพี่พูดอย่างแต่พระป่าพูดอย่างดร.พูดยังไงรู้ป่ะเอาจากสายหลวงพี่พอไปพูดถึงสายพระป่าดร.สับสนทุกทีอ่ะเห็นไหมว่าสับสนเหมือนที่พี่เคยสับสนเนี่ย
อืม อืมหืม
แต่ตอนนี้พี่ลังเลสงสัยไปละเพราะว่าพี่รู้ละ
อืม งั้นหนูก็โชคดีดิพี่
ทำไม
เพราะว่าหนูไม่ได้ศึกษาฝ่ายพระป่ามาก่อนหนูก็ไม่ต้องไปงง ถูกไหมเพราะว่าอะไรที่ตั้งแต่ตอนที่หนูถามพี่แล้วว่าอันนี้หนูควรต้องรู้ไหม <laughs> เหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องรู้แล้วเข้านิพพานได้หนูไม่ต้องรู้ก็ได้นะหนูจะได้ไม่ต้องงงเพิ่ม
เพราะว่าหมอเบียร์คงเคยอยู่ในอาการเดียวกับพี่แหละที่เขาสงสัยตรงนี้ที่มันลงไม่ได้เพราะหนึ่งสายพระป่าพูดอย่างนี้ไว้สายหลวงพ่อพูดอย่างนี้ไว้
อืม
แต่จริงๆอ่ะมันเป็นเนื้อธรรมเดียวกันเพราะตัวเธอเห็นลึกไม่เท่ากันแค่นั้นเอง
อืม
พอเห็นลงไปลึกมันก็พี่ก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าก็สอนเหมือนกันเพียงเราโง่เองไม่ตีความหมายของธรรมให้ตรงแจ้ง
มัน อืมหืม มันเหมือนไม้คนละฝั่งไหม
พี่
เหมือนกับพระป่าพูดฝั่งทางซ้ายทางของพ่อพูดฝั่งขวาแต่มันก็เป็นไม้ท่อนเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ เป็นไม้เนื้อเดียวกัน
อืมหืม
พี่ถึงบอกไงฆราวาสในยุคนี้มีพี่คนเดียวจริงๆนะ
โห หนูโชคดีจริง
อย่างนั้นแหละหลวงพ่อจะบอกว่าไอ้หน่อยต้องมาแทนพี่
ๆอืม
เพราะสิ่งที่พี่รู้มันเกินคนรู้เข้าใจไหม
อืมหืม
พูดไปพูดมาก็เหมือนคนมีมานะเลย
ไม่เป็นไรหนูเชื่อ อืมหืม
เพราะเขาไม่ผิดเพราะสิ้นหลวงพี่ไปละตอนนั้นหลวงพี่อยู่ก็ไม่รู้จักข่าว
ก็นี่แหละหนูบอกหมอเบียร์ไงว่าให้ถามไว้ก่อน หมอมานั่งพิจารณาแล้วพี่เล็กไม่อยู่ใครจะตอบเนี่ย หมอเขาก็เลยถามอันนี้มานะเนี่ย
บอกสิ พิมพ์ไปเลยพี่เล็กตอบแล้ว แต่มันดูไม่ได้อัดไว้เสียใจด้วย
อืม เขาเรียกอะไรเขาสวดมนต์อยู่ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเสียสมาธิ เขาพาคนอื่นสวดมนต์อยู่พี่
บอกไม่ใช่โอ้โหพี่เล็กสอนทีหนูอึ้งหมดเลย
อืมไม่ได้เพราะว่าพี่เล็กรับปากเขาไปแล้วว่าวันพรุ่งนี้พี่เล็กจะสอนพี่เล็กจะอัดให้
มึนงง ไม่สอนแล้วจบไปแล้ว
ไม่ได้พี่
บางอย่างที่เราลืมไปนี่อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ก็จำได้ใหม่พี่อาจจะละเอียดขึ้นกว่านี้ก็ได้
แต่เมื่อกี้มัน ท่านใช้อารมณ์ของพี่เป็นอัตธรรมไปละ พรุ่งนี้อารมณ์อัตธรรมนี่อาจไม่ปรากฏแล้วก็ได้
พรุ่งนี้อาจจะแซ่บกว่านี้ก็ได้ ช่วงนี้พี่สอนทำได้โอ้โห กระแทกกระเทือนกระเทือนใจ นะช่วงนี้หนูจะโทรหาพี่แทบทุกวันเลยนะพี่เล็ก
พี่จะหลับหรือไม่หลับพรุ่งนี้จะไม่หลับอยู่แล้วเมตตาเกิดขึ้นเลยสงสารนะหลับมาหน่อยสงสาร
อืม ใช่เมตตาน้องเหอะถ้าเกิดพี่ไม่อยู่ใครจะสอนหนู
นี่อาจจะเป็นความปล่อยวางแต่
อย่าเพิ่งมาปล่อยหนูตอนนี้พี่หน่อยพี่บังออนหมอเบียร์เขาขึ้นไปถามข้างบนได้หนูกับพี่สุถามใคร ถ้าไม่ถามพี่
ฮะเขาถามแล้วถามเรื่องนี้ได้ไหมล่ะเรื่องที่พี่บอกที่รู้เนี่ย
ก็ถามไม่
ไม่ได้เพราะท่านบอกเฉพาะคนเท่านั้น
ได้ ก็นั่นแหละแต่หมายถึงว่า
พี่หน่อยท่านก็ไม่บอกท่านบอกเบียร์ ถามได้น้องเบียร์ก็ต้องรู้คำตอบไปตั้งนานละแต่คำตอบเนี้ยท่านไม่บอกใคร
อืมฮึโอ้ใช่เนอะเวลาที่หมอแล้วทำไมหมอเบียร์ถึงบอกว่าหลวงพี่บอกทำไมหมอเบียร์เขาไม่ขึ้นไปถามหลวงพี่ตรงๆเหรอพี่
ถามไม่ได้ไงยานรู้แจ้งทางตลอดสายเขายังไม่ถึง พูดง่ายๆว่าจิตเขายังสะอาดไม่พอที่จะเข้าใจทั้งหมด ที่ถึงบอกจิตที่ปล่อยวางความสะอาดไม่สร้างกรรมไม่กังวลไม่ทุกข์ถ้ารู้ตัวนี้แล้วมันวางแล้วนั้นถึงจะสะอาดพอที่จะเข้าถึงธรรมด้วยตัวมันเอง
อื มเขาก็เลยมาให้หนูถามพี่เพื่อให้พี่ถามหลวงพี่ให้ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าบอกว่าพี่เล็กไม่ต้องถามหลวงพี่เลย
อืมอืม
เพราะทุกอย่างของพระองค์บอกมาหมดแล้วเลยไม่ต้องถามใครละ รู้เฉพาะตนแค่นี้เอง
อืม